เธอก็รู้ว่ามันไม่สายเกินไป เธอก็รู้ว่าเรายังรักกันอยู่ ทำชีวิตนี้ฉันยังรอเธออยู่รู้ไหม รักเธอตลอดไป จะรักเธอ
พอดีมีสุดไปทางไหน
ทางนี้ครับท่าน
Bukannya mudah, sebelum kau pergi fikir dulu.
ควันขโมง
จะอะไรนายก สมัยนี้ใครๆเขาก็ทำกัน
อิสระเสรีใช่ไหมพวกเรา
ใช่
ไม่มีเหรอ ไม่คิดที่จะเลิกบ้างเหรอ
ไม่
เคยคิดที่จะเลิกบ้างไหม
แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
งั้นเรามาลองอีกครั้งนะ
ลองก็ได้ครับต้องทำยังไงครับ
สิริมา
เธอรู้ไหมยาเสพติดคือภัยร้ายทำลายชีวิตทำลายครอบครัวสังคมและ ชุมชน มานักต่อนักแล้วที่ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทำได้ไม่ยากเริ่มที่ตัวเรา หนึ่ง อย่าหลงเชื่อในการชักชวนในทางที่ไม่ดี สอง หันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สาม ประพฤติตนอยู่ในแนวทางของศาสนา สี่ รักตัวเองมากๆเพื่ออนาคตที่สดใสกำลังรอเราอยู่
โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสเกลยกเยียเขาแอนตี้รัก เสพแล้วไม่แค่บอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชัวร์นะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่
รักเธอ ตลอดไป โอ้ จะรักเธอ Hoi sakitnya cinta yang kau beri, tidakkah kau tahu?